กองบัญชาการชั่วคราวที่ 3 เดิมทีเป็นคาเฟ่บนตึก ผู้บัญชาการกองทัพที่ 3 จางตงสู้ ข้างนอกหิมะตกขนาดนี้คงมีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะออกไป ตอนนี้ฉันขอนั่งจิบกาแฟก่อนดีกว่า แจ้งคำสั่งไปให้ทหารแบ่งกลุ่มเป็นทีมละ3คน และให้ออกค้นหาทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียดถี่ถ้วน รับทราบ ในอดีตผู้บัญชาการเจ้ามักจะเลือกลงมือกับพวกเราอยู่เสมอมา แต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นผู้บัญชาการคนใหม่แล้ว กลับกลายเป็นคนที่คิดถึงแต่ตัวเองซะได้ ตราบใดที่พวกมันยังซ่อนตัวกันอยู่ ยังไงซะ มันก็ต้องมีวันที่ต้องออกไปตามหาเสบียงกันแน่ และเมื่อถึงเวลานั้นหน่วยลาดตระเวนของเราก็จะเจอพวกมัน แล้วก็จับตัวพวกมันมาได้ ข้าวที่สุดแสนจะอร่อยในเวลานี้มันก็มีเพียงแค่ฉันคนเดียวที่สามารถลิ้มรสชาติของมัน ไม่แน่บางที พวกนั้นมันอาจจะกำลังเคี้ยวหิมะกันอยู่ก็ได้ ฉันกินต่อไม่ไหวแล้ว ฉันก็ด้วยน้องชาย ไม่เอาแล้ว ไม่เอาเพิ่มแล้ว อร่อยสุดๆไปเลย มันสุขใจจนกั้นหยุดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเขากินข้าวกันทั้งคืนทั้งวันเลยเหรอ ทั้งคืนทั้งวันนั่นแหละ มามาดื่มต่อได้แล้ว <laughs> นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้สัมผัสกับเนื้อ หลังจากที่โลกเป็นแบบนี้ ฉันก็อยากจะกินมาทุกวันเลย <laughs> ผักพวกนี้ฉันสามารถกินได้เรื่อยๆเลย และถึงฉันจะตายตอนนี้ก็คุ้มแล้ว ถ้าหากไม่รังเกียจพี่ชายฮังเฟิงโปรดให้เราบูชาคุณเป็นพี่ใหญ่ของคุณด้วยเถอะครับ อะไรของคนพวกนี้กล้าทิ้งศักดิ์ศรีได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ พี่ชายทำไมผมถึงคิดว่าพวกเขาไม่น่าไว้ใจเลยล่ะครับ แค่เรื่องแค่นี้ พวกเขาก็พร้อมที่จะเลียแล้ว ไม่ต้องกังวลไปเลยน้องชาย พวกเขากำลังซาบซึ้งหลังจากที่ไม่ได้เห็นสิ่งดีๆมานาน แต่ว่านะน้องชายในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ของทุกคนแล้วทำไมถึงไม่พูดอะไรกับพวกเขากันหน่อยล่ะ เฮ้เฮ้พี่น้องทุกคนสนใจรับสิ่งดีๆกันหน่อยไหม บุหรี่บุหรี่ ฉันไม่ได้สูบบุหรี่มาทั้งเดือนแล้ว พอได้สูบก็เหมือนบินเลย ความสดชื่นที่ตามหามานาน มาสูบบุหรี่ต่อหน้าเด็กๆ มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะไร้มนุษยธรรมสุดๆ มันก็เหมือนกับทำปีศาจไม่มีผิดเลย งานที่ถูกขอให้ทำก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ฉันกลับไปนอนก่อนนะ โอ้ นายพูดได้ดีเลยนี่ เดิมทีผมแค่มาส่งของให้กับพี่ชายเท่านั้น แต่ตอนนี้ได้เวลาที่ผมจะกลับแล้ว ต้องขอตัวก่อนแล้วกันนะ อ้าวน้องชายจะกลับแล้วเหรอ ทำไมถึงรีบกลับขนาดนั้นล่ะ พอดีว่ามีปัญหากับพวกทหารมาก่อนหน้านี้น่ะ และทางที่ดี ผมว่าจะไม่แสดงตัวให้ปัญหามันบานปลายจะดีกว่า ว่ายังไงนะ พวกนั้นพบวิลล่าของนายแล้วงั้นเหรอ เรื่องนี้มันคือความลับนะ โอ้ใช่ใช่ฉันเองก็เกือบลืมไปเลย หลังจากที่ผมบุกไปโจมตีฐานทัพของพวกทหาร ผมก็พบกับโกดังแห่งหนึ่ง และโกดังนั้นก็มีอาวุธต่างๆอยู่ที่นั่น ดังนั้นผมก็เลยจะนำมันมาให้พี่ชายยังไงล่ะ ยอดไปเลยน้องชาย สมแล้วที่เป็นน้องชายของฉัน ยังไงเรื่องอาวุธก็มีมากพอแล้ว ว่าแต่บุหรี่ฉันขอเพิ่มอีกสักหน่อยได้หรือเปล่า และถ้าหากว่ามีสิ่งนี้ ฉันก็คงไปไถ่ตัวของพี่น้องคนอื่นๆออกมาได้นะ หา นี่พี่ชายพูดอะไรน่ะ ผมไม่คิดเลยว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้อยู่ด้วย การที่จะหาคนด้วยการซื้อขายอะไร มันอยู่นอกความคิดของผมไปเลยจริงๆ ตอนนั้นพวกเราไม่มีทางเลือก นอกจากจะไปจำนองพี่น้องของเราไว้ ยังไงซะ มันก็สมเหตุสมผลเลย ถ้าจะไปไถ่ตัวคืนก็ต้องจ่ายถึง4เท่าเลย และพี่ชายแน่ใจจริงๆหรอว่า พวกเขาจะไม่ถูกฆ่าไปแล้วน่ะ ถ้าพวกมันทำอะไรเกินเลย ฉันจะไปฆ่าพวกมันให้หมดแน่ การจะไปแลกเปลี่ยนตอนนี้ต้องให้ค่าพวกมัน10กิโลกับกันถ้ามีบุหรี่1ซอง จะมีค่าเท่ากับข้าว50กิโล หาชีวิตของทุกคนมันมีมูลค่าลดลงขนาดนั้นเลยเหรอ อาหารสำเร็จรูปนั้นมูลค่าน้อยมากๆ แต่กับผลไม้นั้นก็มีมูลค่ามหาศาล ฉันได้ยินมาว่ามีคนเอามะเขือเทศสดๆ3ลูกไปแลกเปลี่ยนกับสาวๆ3คนด้วย ว่าไงนะพี่ชาย พูดจริงเหรอครับ ความฝันฮาเลมของฉัน <laughs> อีกเรื่องคือพวกฐานทัพมันไม่ได้ครอบครองพื้นที่ทั่วเมืองไปแล้วหรอกเหรอครับ พวกฐานทัพน่ะมันครอบครองได้เฉพาะเส้นทางรถไฟใต้ดินติดกันเท่านั้นเอง น้องชายเอาล่ะ ไปกันเถอะ ไปช่วยพี่น้องของพวกเราออกมา จากนั้นก็ไปช่วยเหลือพี่หลิวที่รอ อะไรน่ะ พี่ชายเขาเป็นอะไร หรือว่าถูกลอบสังหาร ถ้าดูจากบาดแผลที่อักเสบแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นแผลที่ยังไม่ถูกรักษามากกว่าหลายวันแล้วล่ะสิ เพื่อไม่ให้พวกเราต้องแตกพ่ายให้กับพวกมัน เขาก็ต้องต่อสู้กับบาดแผลของเขา เขาน่ะแข็งแกร่งจริงๆเลยนะ คุณจะต้องช่วยรักษาพี่หลีให้หายดีด้วยนะครับ พี่ใหญ่ฮัน ขอร้องล่ะครับ ช่วยด้วยล่ะครับ ฉันเองก็อยากช่วยนะ แต่เสียดายที่ฉันไม่มีความรู้ด้านนี้เลย ทุกคนออกไปก่อน เดี๋ยวฉันจะลองดูหน่อย พวกเราอยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่ใหญ่ ให้พวกเราอยู่ด้วยเถอะนะ พวกนายหยุดพูด แล้วก็หลบไปให้เขาทำงานได้แล้ว คงไม่เป็นไรมั้ง ยังไงก็ต้องขอลองดูสักหน่อย 10 นาทีต่อมา บ้าเอ้ย ทำไมพลังมันถึงไม่ตอบสนองกับแผลของเขาเลยล่ะ หรือว่ามันจะใช้ได้กับฉันเท่านั้น ตรงนั้นมียาอะไรบ้างไหมยายลูกเทพ No ตอนนั้นพี่สาวของนายถูกยิงที่นี่ ที่นั่นน่าจะมียารักษาแผลอยู่นะ อีกอย่างพวกนายน่ะ มีวิธีที่จะรักษาด้วยใช่ไหม ที่นั่นมีแต่อาวุธทหารเท่านั้น เรื่องยาหรือว่าเสบียงอาหารไม่มีอะไรเลย ส่วนแผลของพี่สาวก็สามารถรักษาตัวเองได้ ตอนนี้ถ้าหากว่าฉันไม่รีบรักษาแล้วก็ ฉันว่าพี่หลี่คงไม่รอดแน่ ฮัลโหล ฮัลโหล คุณพยาบาลอยู่ไหม ตอนนี้พี่หลี่ถูกยิงและแผลอักเสบมาก ไม่รู้ว่าคุณพอจะมีวิธีรักษาเขาไหม เอ๋ พี่หลี่ถูกยิงงั้นเหรอ ก่อนอื่นจะต้องเอาหัวกระสุนออกมา เออจากนั้นก็ทำความสะอาดแผลด้วยน้ำเกลือ หลังจากนั้นก็ทำการทำแผลด้วยยาไอโอดีนและยาลดไข้หรือยาแก้อักเสบถ้ามีจะดีมากเลย คุณพยาบาลจินบอกวิธีรักษาและตัวยาที่ต้องใช้มา และเพื่อการรักษาแล้ว ฉันก็เลยตัดสินใจไปที่ตลาดมืดที่เพิ่งรู้จัก ไปไปไปเร็วขึ้นอีก สุดยอด นี่เรากำลังบินอยู่จริงๆงั้นเหรอเนี่ย สุดท้ายแล้วเขาก็ยังใช้งานฉันเป็นพาหนะอยู่อีกครั้งสินะ <laughs> พี่เฉียงมันอยู่อีกไกลไหมครับ ระหว่างทางมันจะมีพวกทหารดักโจมตีพวกเราไหม ไม่ไกลหรอก ที่สำคัญตลาดมืดนั้นมันอยู่ภายใต้น้ำน่ะ